สวัสดีครับผมพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะครับวันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ แนวทางการขับเคลื่อนไปสู่รัฐสภาสีเขียวนะครับหรือ Green Parliament นะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับทั่วโลกเนี่ยได้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ขึ้นมาแต่ละประเทศก็ปล่อยกันเต็มที่ทำให้สภาพอากาศของโลกแปรปรวนนะครับดังนั้นเนี่ยการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยนะครับในโลกนี้เขาก็มีเป้าหมายว่าโลกจะต้อง ลดการปลดปล่อยคาร์บอนนะครับ ให้ได้ในปี สองพันห้าสิบ แล้วก็ มีความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็เขาเรียกว่า Net Zero เนี่ย สองพันหกสิบห้า นะครับซึ่งประเทศไทยจะต้องมีนโยบายให้สอดคล้องกับระดับโลกนี้นะครับซึ่ง รัฐสภาของเรานะครับได้ตระหนักนะครับถึง ความแปรปรวนของสภาพอากาศอันนี้นะครับเราถึงได้เป็นองค์กร ที่จะริเริ่มนะครับที่จะทำให้ รัฐสภาของเราเนี่ยนะครับ เข้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็ ทำให้การปลดปล่อยคาร์บอนเนี่ยเป็นศูนย์นะครับในปี สองพันสามสิบสอง นะครับซึ่งเรามีแผนแม่บท มีขั้นมีตอนที่จะดำเนินการนะครับ ทุกด้านเพื่อให้นำไปสู่เป้าหมาย สองพันสามสิบสอง นี้นะครับก็ เราทำแผนแม่บทนะครับ มีแนวทางคร่าวๆดังนี้นะครับหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราไม่รู้ว่ารัฐสภาของเราเนี่ยปลดปล่อย ก๊าซเรือนกระจกไปเท่าไหร่นะครับดังนั้นเราจะต้องเชิญนักวิชาการ จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเข้ามาประเมินนะครับว่าเราปล่อยมลพิษเท่าไหร่นะครับซึ่งพื้นที่ของเราเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยสี่แสนตารางเมตรนะครับต้องมาคำนวณต่อสัดส่วนการปล่อยมลพิษสู่อากาศนะครับเมื่อเราคำนวณแล้วว่า รัฐสภาของเราเนี่ยปลดปล่อยเท่าไหร่นะครับขณะนี้เราปลดปล่อยประมาณ สองหมื่น ตันคาร์บอน นะครับ สองหมื่น ตันคาร์บอนนี่ ประมาณเท่าไหร่นะครับเขาเขาเขาคำนวณเป็นตันคาร์บอนนะครับซึ่งตันคาร์บอนนี้ สองหมื่นเนี่ยถ้าเราถ้าเราไปซื้อขายเดี๋ยวนี้มีตลาดซื้อขาย คาร์บอนนะครับก็ตันหนึ่งเนี่ยนะครับ ที่แถวประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับตันละ สองพัน แต่ถ้าไปยุโรปนะครับตันละ สามพัน เอ๊ะตันหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่ตันหนึ่งก็เท่ากับเราทำนาสองไร่ ทำนาสองไร่เนี่ยนะครับ เราก็จะได้เครดิต นะครับที่เราปลูกข้าวเนี่ยนะครับเราเราก็จะได้เครดิต หนึ่งตันคาร์บอนต่อปี นะครับก็หนึ่งตันคาร์บอนต่อปีก็คือ สามพัน บาทอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยเราทำนาไปแต่เราก็จะได้เครดิตคือจะได้รายได้จากการขายเครดิตนะครับอีก สามพัน บาทต่อไร่อันนี้คืออนาคตของประเทศไทยนะครับเรามีสวนยางเรามีสวนผลไม้นะครับอันนี้เราสามารถที่จะ เคลมเป็น เครดิตได้แล้วก็ไปขายให้กับประเทศอุตสาหกรรมได้นะครับตอนนี้เนี่ย ความรู้ทางด้านนี้ก็ยังไม่แพร่หลายเท่าไหร่นะครับต้องทำความเข้าใจกับเกษตรกรทำความเข้าใจกับคนไทยให้มากขึ้นนะครับแล้วก็ต้อง ใส่ใจนะครับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ทั่วกรุงเทพเนี่ยนะครับมันทำให้ เราเนี่ยนะครับสูญเสียความเป็นกลางทางคาร์บอนไปเยอะดังนั้นเราเราเราจะต้องกำจัดมลพิษฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยให้ให้ให้น้อยลงนะครับในกรุงเทพแล้วก็ต้องมีการชดเชยมีการใช้พลังงานทดแทนนะครับอย่างกรุงเทพเนี่ยใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นกว่ารถใช้น้ำมันอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในในสภาของเราเนี่ยเราก็ประเมินก่อน พอประเมินว่าเราปลดปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้ปลดปล่อย สองหมื่น ตันคาร์บอนเราจะต้องลดให้ได้นะครับพอถึงปี สองพันสามสิบสอง เนี่ย การปลดปล่อยมลพิษเนี่ยจะต้องเป็นศูนย์นะครับนั้นวิธีการต่างๆเนี่ยก็ต้อง ดำเนินการนะครับเช่น สภาพสิ่งแวดล้อมนะฮะในในในสภาเนี่ยยุงเยอะนะครับหนูก็เยอะนะครับขยะก็ทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางไม่ได้คัดแยกขยะต้องจัดการคัดแยกขยะนะครับกำจัดหนูกำจัด มลพิษต่างๆนะครับอากาศแอร์ นะครับต้องสะอาดแล้วก็ต้องประหยัดนะครับประหยัดไฟนะครับประหยัดแอร์บริหารจัดการวันนี้เนี่ย สภาของเราเนี่ยแอร์รวมนะครับ ปีนึงเนี่ยเดือนนึงเนี่ยเป็นสิบล้านนะครับค่าไฟนั้นจะต้องลดนะครับเวลาไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ต้องปิดไอปิดแอร์ปิดไฟนะครับต้องบริหารจัดการ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในรัฐสภานะครับเช่นวันนี้เวลาเรามีพระราชบัญญัติมีญัตติต่างๆเนี่ยใช้เอกสารมหาศาลเลยนะครับกองเป็นภูเขาเลยแต่ละเรื่องนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับใช้ ดิจิทัลขึ้นมานะครับจะทำให้ ลดการใช้กระดาษมหาศาลเลยอันนี้แหละครับกระดาษกระบวนการผลิตกระดาษเนี่ยมันก็ปลดปล่อยคาร์บอนออกมาเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยใช้โซเชียลนะครับติดต่อกันประสานงานกันมันทำให้ ลด การปล่อยก๊าซเรือนกระจกภายในนี้ด้วยนะครับก็เจ้าหน้าที่ก็จะมาประเมินว่าเออถ้าเราใช้ ไม่ถ้าเราใช้กระดาษลดลงนะครับหรือ ถุงพลาสติกพลาสติกต่างๆเนี่ยที่ เป็นบรรจุหีบห่ออาหารอะไรทั้งหลายเนี่ย ต้องลดนะครับอันนี้คือมลพิษที่จับต้องได้นะครับสภาเราจะต้อง จัดการนะครับสำคัญที่สุดก็คือ การตระหนักรู้ ตระหนักรู้คือทุกคนแม้แต่ตัวผม จะต้องวัดว่าตัวเองเนี่ยรู้เรื่องของ ก๊าซเรือนกระจกแค่ไหน จะต้องรับผิดชอบต่อสังคม ต่อสภาต่อประเทศชาติยังไงนะครับ โอกาสต่อไปเนี่ยคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบว่าคุณน่ะมีความรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ แค่ไหนนะครับ มันมันมันก็เหมือนอ ตอบคำถามใน ในโซเชียลนะครับว่าเออเนี่ยข้อหนึ่งข้อสองข้อสามนะครับคนไทยจะต้องรู้นะครับแล้วการเผยแพร่ ข่าวสารเรื่องคาร์บอนเครดิตการลดก๊าซเรือนกระจกนะครับ ความสมดุลทางคาร์บอนนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คนไทยจะต้องรับรู้นะครับขณะนี้ นะครับการขายอากาศ นะครับ มีตลาดกลางคาร์บอนก็เหมือนตลาดหลักทรัพย์นี่แหละครับ ก็เริ่มมีการซื้อขายกันนะครับประเทศอุตสาหกรรมเนี่ยเวลาคุณผลิต รถยนต์นะครับคุณปล่อยมลพิษเข้าสู่อากาศเนี่ยต่อไปคุณคุณจะขายไม่ได้ถ้าคุณไม่มีการ ทดแทนนะครับเอาสีเขียวมาทดแทนเอาต้นไม้มาทดแทนหรือลด มลพิษเนี่ยนะครับ คุณคุณก็จะมีเครดิตนั้นต่อไปใครที่จะมาประมูล จะมาประมูลทำงานในสภาเนี่ยคุณคุณจะต้องมีเครดิตนะครับบริษัทคุณจะต้องไม่ปลดปล่อยมลพิษนะครับหรือปลดปล่อยน้อยนะครับเพราะจะมีหนังสือรับรองมาด้วยแนบมากับ การประมูลงานในสภาด้วยนะครับนั้นเวลาเข้าสู่สภาคุณคุณอย่าแบกเอามลพิษเข้ามานะครับคุณต้อง สะอาดคุณต้องสกรีน คุณต้องไม่มีมลพิษในบริษัทของคุณในการผลิตของคุณใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยต่อไปเรื่องคาร์บอนเครดิตจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ของแต่ละประเทศดังนั้นเนี่ย รัฐสภาเป็นต้นแบบนะครับที่ชัดเจน เป็นอองค์กรแรกที่ มีพันธสัญญาของตัวเองว่าจะต้อง ลดคาร์บอนให้เป็นกลางหรือ Net Zero เนี่ยภายใน สองพันสามสิบสอง นะครับในปี สองพันสามสิบสอง ซึ่งเร็วกว่าของของประเทศและของโลกนะครับที่เขากำหนด สองพันห้าสิบ นะครับ